สวัสดีครับพี่น้อง เปิดกล้องมากับทางเพื่อนโลก มื้อนี้มาบ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ย หลังฝนตกเมื่อวานนี่เนาะ จะว่าน้ำเต็มห้วยบ่จัก ลุยได้บ่นี่ เอ้ย น้ำเต็มห้องบ่จักนี่ ว้าย ว้าย อุ้ยน้ำเต็มเข้าไปทางใดบัดนี้เหรอ พอสิบ่เปียกติ อ่า น้ำเต็มห้องเลยพี่น้อง ก่อนอื่นก็ต้องลุยละค่ะ เมื่อวานนี้น้ำมาได้ดีขึ้นฮอตพี่ ไปได้คลองมันพี่น้อง ห้องน้ำลายเนาะ ฝนตกแห้งเนาะ ว้าย ว้าย กบสิออกเลย เอากบมาหายทับพ่อเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตชิ่งก่อนเด้อค่ะครับ ข้ามก่อน ตามมาได้เซยพี่น้องเอ๋ย บ่เป็นหยังเนาะ น้ำก็บ่ได้เลิกดอกพี่น้องเอ๋ย มันหักเปื้อน อืม ทางไปนะ โอ๊ย ขับรถมือเดียวอีกต่างหากนะคะเนี่ย โอ๊ย ฝนตกกันจังสิละเปื้อน โอ๊ย โอ๊ย เออเนาะ น้ำยังไหลทางอยู่พี่น้องเอ้ย ไหลก็ไหลไปสิ ปลาไหลปะโถปะจักเนาะ ข้าวก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง เอ้า เครื่องงัวลงอย่างสั้นบัดนี้เนาะ เครื่องงัวลงอย่างสั้น ข้าวเขาก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง บรรยากาศดีๆเนาะ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเที่ยงน้ำบ่าวเนาะ ไม่มีใครอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สมัยขี้ร้ายแท้เด้ ข้าวพญาปืดนี่ ตอนนั้นนะบักงามๆหนึ่ง โอ้ สู้หน้าดำบ่ได้ดอก ว้าย อย่าเอาอีกแล้วกบนั่น โอ้ย อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งเด้อ ใกล้สิฮอดแล้ว โอ้ย เออ บอนไว้โหลดเพิ่น อ่า น้ำจากเผือกเลย อุ้ย ปลาพี่น้องนี่ ปลาคือเตรียมสิลงเต็ม อยู่โต่งอยู่สอนเนาะ ไปเลี้ยงวัวแล้วเหรอ ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีใครอยู่พี่น้อง ไม่มีใครอยู่เลย ไปใส่เบิดเนาะ หาเลี้ยงวัวบ่ หาเห็ดบ่วะ แม้แต่หมาสักตัวก็ยังไม่อยู่ เสียวกบขึ้นไว้ซะก่อนอย่าสิหาย่างลงหลุมเนาะ ไม่มีใครอยู่เถียงนาเลย เป็นเถียงนาบ่มีคนอยู่ <laughs> อัดแต่ประตูกันแล้วเนาะ ไปลง ลงส่งพู้นแหละ ลาสิพางัวข้ามไปเลี้ยงอยู่ฝั่งพู้นแต่เก่านะ ข้าวก็เริ่มมาแล้วนี่ ออกนำเลยได้พี่น้องข่าวนะ ออกนำแล้ว ใช่เลย นี่เห็นปะ ออกแล้ว เป็นคาดอเนาะ มานไปเลยได้ มานหมดแล้ว เริ่มออกน้ำไหนก็มี ก็มานเลย ตัวดำก่อนเนี่ยออกแล้ว อ่ะ ตกแต่สาวเอื่อย อันนี้เป็นข้าวเจ้าที่สาวเอื่อยมาดำ ยังไม่ได้ประมาณเนี่ย เริ่มมานคือกันแล้วได้พี่น้องเอ้ย เป็นข้าวเจ้าดอเนาะ โมเมนต์ข้าวเจ้างานโมเมนต์ข้าวเจ้ามะลิ ออกแล้ว เนี่ย ข้าวเจ้าออกแล้วได้พี่น้อง ให้ข้าวเอื้อยมาดำ มานไปเลย ออกน้ำเน่า <laughs> จะไปหาอยู่สนามบิน ข้ามหัวไปฟังพูดบอก ออกแล้ว เขานะ มองงามแต่ให้ใหญ่ให้หนึ่งครับอยู่นี้ พักอยู่ ไปหาเฮ็ดปะเนอไปกินเบ็ดเนี่ย งามจะให้นี่แหละ น้ำพากับเส้นพาเด้อบัดนี้ ให้ห้อยงูอะไร ห้อยหมู่บ้านบ่ เสียงเข้าห้องกัน หน้าใบร้ายพี่น้องเอ้ย หาหกคลิปให้ เสียงอีแม่บ่ เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวพอดี อืม มึงมาแต่เซอ ฮะ มึงมาแต่ไส
มาแต่พูน
บ่เห็นไปซะดอก
ไปเอาไม้ อ๋อค่ะโอ้โอ้ช่วยหน่อย
อืมเล็บมึงนั่น อีพี่เล็บมึงซักกู
เอาเลยพี่เอาขาดโลด
อีพี่เล็บมึงซักกูนี่ ว้าย เอามาเห็นยังกูนี่
อันเด้เห็ดอันนี้
มาซองถามเลี้ยงงัวบ่เอาเลี้ยงในสวนนี่ พี่น้องเลย กำลังสวนหมกพริกนะคะ กำลังงามหมกพริกก็ได้ ได้ขายดอกเดือนสิบเอ็ดสิบสอง หมกพริกยามนี้แพงได้พี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเก็บบรรยากาศสนิทด้วยสำหรับคลิปนี้ อี พี ต่อไปนะคะ ดูสวนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ